การอภิปรายม.152 เมื่อวานนี้เข้มข้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีให้ติดตามต่อในวันนี้ด้วยค่ะท่านนายกก็ได้ตอบข้อซักถามข้อสงสัยต่างๆนะคะ โดยเน้นย้ำว่ารัฐบาลพร้อมรับฟังชี้แจง ตอบข้อสงสัยและยินดีพูดคุยกันอย่างสร้างสรรค์ สิ่งที่รัฐบาลทำทำเพื่ออนาคตของประเทศชาติค่ะ เราตั้งอยู่บนความซื่อสัตย์โปร่งใสตรวจสอบได้ ไม่เพิกเฉยหรือนิ่งนอนใจต่อความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะ ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลได้มีการยกระดับไม่ว่าจะเป็นราคาสินค้าเกษตร ทั้งสินค้าเกษตรที่สำคัญอย่างยางพาราค่ะ รวมถึงการเปิดตลาดใหม่ให้กับสินค้าเกษตร โดยทูตพาณิชย์ทั่วทุกมุมโลก ยกระดับการค้าการลงทุน การท่องเที่ยว จากวีซ่าฟรีไทยจีน แล้วก็กำลังเดินหน้าเรื่องนี้กับอีกหลาย ๆ ประเทศเลย ควบคู่ไปกับการผลักดัน FTA ค่ะ แล้วก็ร่วมประชุมในเวทีสำคัญสำคัญ เพื่อให้ประเทศไทยนั้นกลับมามีตัวตนในเวทีโลกอีกครั้งหนึ่ง รัฐบาลมีเวลาทำงานมาแล้ว 7 เดือน และได้ประกาศวิสัยทัศน์ประเทศไทย 2030 ค่ะ ขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายทั้ง 8 เสาหลัก เพื่อดูแลความเป็นอยู่ของประชาชน ส่วนที่ดำเนินการแล้วนะคะ ก็จะมีทั้งเรื่องของหนี้นอกระบบ พักหนี้เกษตรกรค่ะ การดูแลราคาพลังงาน เพื่อลดภาระของประชาชน การแก้ไขปัญหายาเสพติด การแก้ไขปัญหา PM 2.5 โดยมีการเสนอพรบอากาศสะอาด แล้วก็ยังเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆนะคะท่านนายกยังบอกอีกว่ายินดีที่จะชี้แจงให้ความกระจ่างกับสมาชิกที่ยังไม่เข้าใจการทำงานของรัฐบาล แล้วก็รับข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมไปปฏิบัติ พร้อมให้ข้อมูลเพื่อประชาชนได้รับข้อเท็จจริงอย่างถูกต้องในด้านของการทำงานของรัฐบาลนะคะ เชื่อว่าหลังจากนี้ก็จะมีอีกหลาย ๆ นโยบายอีกหลาย ๆ กิจกรรมโครงการที่จะเกิดขึ้น เพื่อรองรับทั้งในด้านการพัฒนาคน การพัฒนาศักยภาพทางเศรษฐกิจนะคะ ทุก ๆ อย่างคำนึงถึงความเป็นอยู่ที่ดีของพี่น้องประชาชนในประเทศไทย เพราะนี่คือตัวจริงเสียงจริง รัฐบาลเพื่อประชาชนค่ะ